ขาตั้งกล้องตัวนี้ผม การันตีได้เลยว่ามันเป็นของที่ต้องขายดีใน Lazada แน่นอนอะ สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับการรีวิวอุปกรณ์เริ่มต้นสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าการที่เราจะไปทำคลิปหรือสื่อต่างๆหรือสื่อมีเดียหรือเราอาจจะเอาไว้ถ่ายคลิปเล่นๆก็ได้นะครับผมวันนี้นะครับอุปกรณ์เริ่มต้นที่ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นนะครับ
Okay.
ผมว่ามันจะต้องเป็นสิ่งที่ สามารถจะเอาไป พกเขาเรียกว่าไงอะพกสะดวกใช้สบาย ราคาไม่แพงแล้วก็ ของมันอาจจะตามเรทราคานะครับแต่ว่าที่ผมดูมาตัวนี้นะครับคือเจ้าขาตั้งกล้องครับผมเป็นขาตั้งกล้องตัวนี้ผมไปเจอมาใน Lazada นี่ตัวนี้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  มองเห็นไหม โอเคเป็นขาตั้งกล้องตัวนี้ครับผมมองว่าไอ้ขาตั้งกล้องตัวนี้ที่ผมหยิบมารีวิวเพราะว่า1มันสามารถดัดงอกับทุกสภาพพื้นผิวได้อะนึกออกไหมมันเหมือนกับขาปลาหมึกอะ แล้วก็2ครับผมราคาตัวเนี้ยตอนแรกที่จริงแล้วมันอยู่ที่450แล้วมันลด 72% นะครับเหลือเพียง125 บาทรวมจัดส่งแล้วไม่เกิน200แน่นอนเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะตีไปเลยนะครับว่าเป็นอุปกรณ์เป็นไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็นขาตั้งกล้องราคาไม่ถึง200 บาทจาก Lazada นี่ บอกเลยว่าเป็นของดีนะครับ ผมดูจากรีวิวแล้วดูจากของที่ได้รับมาแล้วผมบอกเลยว่า น่าจะเป็นของที่ดีพอสมควรนะครับผมโอเคเราไม่รอช้าดีกว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราเอาของมาให้ดู โอเคมาแล้วครับของครับตัวนี้นะครับส่งมาจากเคอรี่เลยทีเดียวเชียวลักษณะซีลของเจ้าตัวนี้ก็คือก็ดีนะฮะมาซีลมาก็ดีฮะผมชอบอย่างหนึ่งเว้ยเพราะว่าตอนที่ผมไปซื้อขาตั้งกล้องหลายๆแบบเลยเอาแบบเพราะว่าผมอะไม่ใช่โปรนึกออกไหมผมไม่ได้ถ่ายคลิปเป็นงานประจำอะเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ขาตั้งกล้องอะผมเวลาซื้อผมก็เลยจะไม่ค่อย fix เรื่องราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นของที่ได้มามันก็จะเป็นเกรดที่แบบไม่ได้แพงมากไม่ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอะแบบนานๆที่เอามาใช้หรือถ้าจะเอาไปทำเป็นประจำมันก็เป็นราคาสำหรับผู้เริ่มต้นอะราคามันก็จะอยู่100 200 300อะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหมและไอตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย ราคาเนี่ยมันไม่เกิน200พอดีเว้ยซึ่งพอมันไม่เกิน200ปุ๊บเนี่ย คุณภาพมันนะ ที่ผมคิดไว้คือคุณภาพมัน ก็จะไม่ได้ดีเท่ากับขาตั้งกล้องทั่วไปแต่มันอาจจะสมน้ำสมเนื้อตามราคาเว้ยแต่ว่าพอผมสั่งมาเว้ยสิ่งแรกที่ผมปลื้มเลยนั่นคือน้ำหนัก มีน้ำหนักมากก็คือไม่ได้หนักถึงขั้นเวอร์นะแต่ว่ามันมีน้ำหนักอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป แกะมารีวิวกันดีกว่าว่าหน้าตาของมันจะเป็นแบบในรูปหรือเปล่าโอเคไปดูกันเลย กล้องมันจะเอียงๆนิดนึงนะคุณผู้ชมอย่าไปสนใจกล้องนั้นเรามาสนใจที่ตัวของกันดีกว่า
Okay.
โอเค เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ตัวนี้นะครับเราจะ โอเคเราฉีกออกมาเลยดีกว่า ฉีกออกมาเลย อันนี้น่าจะเป็น ใบเสร็จ นะครับ ใบเสร็จการสั่งซื้อไม่สนใจเรามาสนใจตัวอุปกรณ์เลยดีกว่า โอ้ โอเค ว้าว ตัวนี้นะครับขาตั้งกล้องตัวนี้นี่โหเท่าไม้บรรทัดอะเท่าไม้บรรทัดไม้หนึ่งเลยอะ
Okay.
แล้วก็ใหญ่มากคือแบบมันใหญ่มากๆเลยอะ
Wow.
โหจับแบบเต็มไม้เต็มมือ เทียบกับแขนผมนี่คือแขนผม เห็นไหมนี่แขน เอามาวางเทียบ เท่าแขนผมเลยอ่ะ เนี่ย ขาตั้งกล้องอันนี้คือแบบเท่าแขนผมเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะดัดได้ดีแค่ไหน จะ แกะมา ปึ๊บ ตรงหัวตรงนี้ครับ มันจะเป็นพลาสติก ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกที่ดูค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วก็ไอตัวหมุนเนี่ย รู้สึกหมุนดี feel ดีมากเลยอะ ส่วนตัวนี้คืออะไรอะอ๋อ โอเคไอตัวนี้ก็คือล็อกให้ตัวนี้มันไม่หมุน นิ่งเลย ตัวนี้ทำอะไรได้อีกไหม อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ มันถอดได้เว้ยคุณ อ๋อมันถอดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ไว้สำหรับใส่พวกกล้องตัวใหญ่ น่าจะใส่พวกกล้องตัวใหญ่ได้ตัวนี้ก็จะล็อกแบบว่าขยับไม่ได้ถ้าไม่ได้ใส่ตัวนี้นึกออกใช่ไหมมันจะไม่สามารถงอซ้ายงอขวาได้เพราะมันล็อกตายอ่ะตัวนี้มันล็อกตายเลยอ่ะแต่ถ้าใส่ตัวนี้มันก็จะสามารถบิดได้ อ๋อตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้ ก็โอเคก็โอเค อ่ะต่อมาเรามาดูไฮไลท์ของมันเว้ยไฮไลท์มันอยู่ที่ตัวขาตัวนี้ว่ามันจะดัดได้ยังไง โอ้ยเอาแล้วแค่ขยับแก๊กแรกก็ดังขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะงอให้มันพอดีกับกล้อง ฮันแน่ อาเจหลังก้าทำเป็นเล่นไปนะของก็ดีนะครับทำเป็นเล่นไปนะ ดูซิว่ามันดัดยังไงได้อีก โอ้ดัดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ได้เลยอะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะครับไม่ได้งงแงงนะราคา100 200เห็นงี้แต่มันก็ไม่ค่อยได้งงแงงนะไม่ค่อยได้งงแงงคืออะไรวะไม่งงแงงอ่ะมันไม่งงแงงอ่ะมันก็คือใช้ได้อ่ะโอเค เรารีวิวของหลักไปแล้ว <laughs> เรารีวิวท็อปปิ้งมันต่อดีกว่าของรองนี่ครับของรองของมันก็จะให้
Okay.
ตัวหนีบโทรศัพท์แกะดูเลยดีกว่า อันนี้คืออะไรวะ อ๋อตัวล็อกเคส GoPro เหรออ๋อ ตัวนี้ ไว้ใส่ด้วยกันอ๋อมันเป็นตัวล็อกเคสอ๋อโอเคเข้าใจละแล้วก็จะแถมนี่นะครับเป็นตัวล็อกเคสมาให้ตัวล็อกเคส GoPro นะครับแล้วก็ มีนี่ที่หนีบโทรศัพท์แกะออกมา เป็นที่หนีบไม่ได้งองแงงนะครับผมบอกเลยไอ้ตัวนี้ที่หนีบดีอยู่อ่ะนี่เป็นอันนี้คือที่หนีบโทรศัพท์ครับก็ดีนะก็ไม่ได้งองแงงนะ โอ้แต่มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมาวะ ราคามันก็อยู่ rate ประมาณนี้ก็ โอเค นะครับโอ้ย โอเคเลยอ่ะสำหรับตัวเนี้ยผมว่าโอเคเลยอ่ะนี่ผมจะลองหนีบโทรศัพท์ให้ดูเลยดีกว่าว่ามันแจ่มแค่ไหน เอ๊ะใส่นี่ ล็อกนี่เลย ปึ๊บ นี่ประมาณนี้อันนี้โทรศัพท์ของผมเองอันนี้คือหนีบไปละเดี๋ยวเราจะมาลองดูไอตัวนี้นะที่ผมบอกว่ามันหมุนได้แล้วมันแบบว่า feel มันดีอ่ะ อันนี้คือหมุนได้อันนี้คือแบบหมุน พอเราตั้งตรงปุ๊บเราล็อกได้ ล็อกปุ๊บแล้วหมุนไม่ได้ละนี่หมุนไม่ได้ละ ดีอยู่อ่ะไม่งองแงงอ่ะเฮ้ยผมชอบอ่ะมันดีว่ะ โอ้ แล้วแถมมันสามารถดัดต่อได้ด้วยนะนี่ ดัดได้ทำอะไรได้แจมอ่ะแล้วแถมไอ้ตรงเนี้ยผมชอบมากเลย ขามันอ่ะ ขามันเป็นยางอ่ะขามันเป็นเหมือนที่กันลื่นอ่ะมันแบบดูนะ นี่ขามันนะนี่อันไหนข้างไหนดี นี่ขานะขามันแบบ กันลื่นอ่ะ มันกันลื่นอ่ะ สั่นทั้งโต๊ะเลยตอนเนี้ยคือสั่นทั้งโต๊ะมากเลยอ่ะ เฮ้ยคือดีว่ะ เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันเลยว่าของที่ผมรีวิวชิ้นเนี้ยมันเป็นยังไงราคาสมน้ำสมเนื้ออุปกรณ์ก็ใช้ได้โอเคไปลองดูกันเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเจ้านี่นะครับผม ขาตั้งกล้องตัวนี้ผม การันตีได้เลยว่ามันเป็นของที่ต้องขายดีใน Lazada แน่นอนอะเพราะว่า ด้วยตัวที่ผมสั่งมาเองแล้วก็รู้สึกว่าชอบมันมากๆแล้วก็น่าจะได้ใช้แน่นอนในคลิปต่อๆไปนะครับอุปกรณ์ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยากจะทำ YouTube อยากจะทำบล็อกหรืออยากจะทำอะไรไปไหนไม่ต้องพกขาตั้งตัวใหญ่ครับผมว่าแค่เนี้ยอยู่
Okay.
นะของดีมากสามารถเกี่ยวกับราวเหล็กก็ได้เห็นผมเห็นในคลิปอ่ะเขาเอาไอ้ขาเนี่ยไปม้วนๆกันแล้วผมก็ลองดัดเนี่ยผมดัดให้ดูจากการที่ผมลองดัดนะ โอ้โหดีอ่ะดูดิ ดูดิคืองอแบบ งอ งอได้อ่ะงอได้เลยอ่ะอย่างเงี้ย งอได้เลยอ่ะม้วนได้ไหม ถ้าม้วนได้นี่มึงสุดยอดมากเลยนะ ไอ้เชี่ยม้วนได้ ดูดิมันม้วนได้อ่ะ โหบอกเลย สั่งตอนนี้เลยก็ได้นะเว้ยแม่งไม่ถึง200แม่งเซลล์อยู่ตอนนี้คือของดีมากไม่รู้จะอวยอะไรยังไงต่อละ สำหรับผู้เริ่มต้นผมแนะนำขาตั้งตัวนี้เหมาะมากเข้าไป Lazada เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเจ้าขาตั้งตัวนี้นะครับที่สั่งมาใน Lazada เนี่ยไว้ใต้คลิปนี้แล้วถ้าชอบก็ไปเข้าไปสั่งเลยผมแนะนำ ตัวนี้ดีผมแนะนำ โอเคแล้วเจอใหม่กับการรีวิวในครั้งหน้านะครับผมว่าผมจะเอาอุปกรณ์เริ่มต้นหรือผมจะเอาอะไรมารีวิวอีก กดติดตามช่องนี้ไว้ กดไลค์กด sub กดแชร์กดติดตามกดแม่งให้หมดมีอะไรกดแม่งให้หมดเข้าใจปะเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ